ต่อกันที่คู่ที่สองกับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างชาลเก้พบกับบาเยิร์นมิวนิกราคาต่อรองเปิดมาที่บาเยิร์นต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งครับชาลเก้เตรียมเปิดสนามเฟลตินอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมบาเยิร์นมิวนิกโดยเจ้าบ้านชาลเก้ภายใต้การนำทีมของคริสเตียนโกรสล่าสุดเพิ่งได้ตัวกลาสยานฮุนเตล่าตัวเก่าที่เป็นศิษย์เก่าของเจ้าบ้านมาแต่ก็ยังลงสนามไม่ได้นะครับเพราะอาการบาดเจ็บส่วนผลงานทีมนั้นก็ยังไม่ได้เรื่องในช่วงที่ผ่านมาเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่อโคโลนอีกนะครับทำให้ตลอดสองเกมหลังสุดนั้นเป็นการแพ้มาทั้งหมดเกมนี้เจองานหินอย่างบาเยิร์นมิวนิกที่กดบอลเหนือกว่าทีมอย่างโคโลนเยอะเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าทีมแชมป์อย่างบาเยิร์นเองแม้ว่าช่วงหลังความลงตัวในเกมรุกจะขาดหายไปก็จริงแต่ทว่าความไหลลื่นในการเล่นของทีมนั้นก็ยังดูดีกว่าดังนั้นเกมนี้ดูแล้วบาเยิร์นน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ตามเป้านะครับเพียงแต่ทว่าเกมนี้ชาลเก้เองก็เล่นกันแบบรู้งานเพราะเน้นรับเต็มที่อยู่แล้วดังนั้นน่าจะเป็นการจบด้วยสกอร์ที่ไม่เกินแต้มต่อหรอกครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยชาลเก้สกอร์ที่คาดชาลเก้เปิดบ้านแพ้บาเยิร์นแค่ ศูนย์สอง